าะทุเรียนอะไรเพียงเท่านี้นะฮะนอกจากนั้นเราก็จะมีพืชผลน้องได้ออกมาจำหน่าย ซึ่งก็เป็นเรื่องของการที่ก็ได้ร่วมมือเอากิจกรรมของงานนำสินค้าจากมิตรประเทศนะครับคือทุเรียนอะไรเพียงเท่านี้นะฮะนอกจากนั้นเราก็จะเพราะฉะนั้นในช่วงที่การจัดงานเนี่ยปีนี้เราก็มีการจัดกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย
คุณช่วงวิทย์อุดมมาพงษ์พัฒน์ไตรวิพัฒน์ครับจากเนชั่นทีวี พร้อมของผลไม้ในปีนี้สถานการณ์ผลไม้นะครับท่านพาณิชย์
คิดว่าเมืองเราเป็นเมืองเกษตรเพราะฉะนั้นเราก็เอาจุดเขาอาจจะจัด แบบนึงแต่ว่ามาดูนะว่าทางภาคอีสาน
ทุเรียนลองกองลำไยลิ้นจี่ไปจนถึงสะตอ เงาะทุเรียนลำไยลองกองมังคุดลิ้น
เมื่อรับประทานทุเรียน เดี๋ยวรอช่องสามนิดนึงครับจะเอาไปออกรายการเดี๋ยว เมื่อวานต้นนี้มันดกเลยอะ
สมาชิกเลย
ตัดเกล
มีเสียงพอได้ไหม
หนึ่ง สอง สาม